ครับ วันนี้ผมมี เทคนิคดีๆนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ก็สำหรับ เรานะมือสมัครเล่นนะครับ เชื่อมแล้วเวลารอยเชื่อมเราไม่สวยแบบนี้เนี่ย เป็นรูอะไรแบบเนี้ยอืม ครับ เราสามารถที่จะเอาตัวแดบนะครับมา ปิดรอยก่อนที่เราจะทำสีได้ อันนี้ในกรณีที่สำหรับคนที่ไม่ถนัดใช้ลูกหมู หรือว่าขี้เกียจเจียทิ้งเนี่ย ก็สามารถเอาตัวแดบเนี่ย มาป้าย เก็บรอย เนื่องจากเราเชื่อมไม่เนียนนะครับ อืม อืม เนี่ย แบบเนี้ย จะป้ายเก็บรอยไปเลย อืม ครับ ตัวที่ผมใช้ก็จะเป็นตัวแดบอย่างเงี้ยนะครับ แดบแบบที่ทาสีทับได้นะครับ ไม่ใช่ซิลิโคนกันน้ำนะ อืม เนี่ย เพียงแต่ว่าอันนี้ผมเหลือสีน้ำตาลเฉยๆ ผมเลยเอาสีน้ำตาลมาใช้ อืม อืม เนี่ยนะครับ ป้ายไปได้เลย รูดไปเนียนๆ ยาเนียนก็ทาสีออกมาได้เนียนนะครับ อืม เนี่ย มีรูเชื่อมกากๆแบบเนี้ย ก็ป้ายไปเลย อืม ครับ ก็ ฝากไว้นะครับ วิธี เอ่อ เก็บรอยเชื่อมแบบเนียนๆด้วยตัวตัวแดบนะครับ ครับผม ขอบคุณครับ